อยากออกจากวงจรลดลดเลิกเลิกอ้วนอ้วนผอมผอมฟังคลิปนี้ให้จบ คุณผู้ชมขามาทำ IF อย่างเดียวไม่พอนะคุณผู้ชมทำ IF แล้วต้องบวกกับปรับการกินด้วย แล้วต้องเน้นว่าเราต้องเลิกติดหวานต้องห่างหวานให้ได้ ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมที่จะปรับอาหารออสการ์บอกเลยว่า ไม่เป็นไรค่ะ คุณผู้ชมค่อยๆเข้ามาฟังออสการ์ในช่องนี้นะคะไลฟ์สดก็ได้นะคะไลฟ์สดช่วงค่ำจันทร์ถึงศุกร์นะคะหรือไม่ก็ดูคลิปต่างๆก็ได้ค่ะ ค่อยๆปรับ mindset ไปค่ะ แต่บอกเลยว่าสุดท้ายท้ายที่สุดนะคะถ้าอยากจะออกจากวงจรลดลดเลิกๆต้องปรับอาหารจริงๆค่ะพอเราอยากจะลดน้ำหนักเราอยากจะเปลี่ยนหุ่นเนาะอยากจะได้หุ่นแบบบางขึ้น เรามาทำ IF แต่เราไม่ปรับการกินเพราะมันปรับไม่ได้เพราะ mindset มันยังไม่ถูกปรับเราก็อยากกินของปกติ สมมุติเรากินน้ำหวานน้ำอัดลมชานมไข่มุกเข้าไปเนี่ยพวกนี้พอกินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โดยเฉพาะของหวานๆนี่หลักนะมันไปผ่านโดพามีนนะคะมันทำให้เรารู้สึกมีความสุขค่ะร่างกายเรามีความสุขนะคะมันก็จะไปกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่าเกฮรินคือฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกหิวนะคะสูงขึ้นและเมื่อไหร่ก็ตามที่เกรินสูงขึ้นนะคะฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเลปตินเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มนะคะมันจะต่ำลงสองตัวนี้มันจะสวนทางกันตลอดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยาก ผอมจริงๆเราต้องทำให้เลปตินสูงนะคะและให้เกรินอยู่ต่ำการที่เรายังกินขนมหวานน้ำหวานน้ำอัดลมชานมไข่มุกของหวานพวกนี้นะมันเราไปกระตุ้นให้เกรินมันสูงเพราะฉะนั้นพอเรากินเข้าไปสักพักหนึ่งแล้วอย่างเนี่ยโอ้โดพามีนมันผ่านโดพามีนมาแล้วมันรู้สึกว่าเอาฉันมีความสุขจังเลยฉันจะกระตุ้นให้กายอยากเนี่ยกินอีกสมศรีจะไปกินอีกกินอีกกินอีกสักพักคุณก็จะมีความรู้สึกตายแล้วเหมือนมี little voice เสียงเล็กๆมาบอกว่ากินอีกสิกินอีกสิเธอกินอีกสิ แล้วคุณก็ไปกินอีกเพราะคุณกินเสร็จปุ๊บตื่นเช้ามาคุณชั่งน้ำหนักคุณเครียดอุยตายแล้วพุงออกน้ำหนักขึ้นทำไมฉันลดน้ำหนักไม่ได้เลยคุณเครียดปุ๊บโคอร์ติซอลฮอร์โมนพุ่งสูงขึ้นโคอร์ติซอลฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนเครียดนะคะเขาจะออกมาช่วยเรานะคะช่วยให้ร่างกายเนี่ยจัดการกับความเครียดได้ทุกครั้งที่โคอร์ติซอลฮอร์โมนพุ่งขึ้นมาก็จะกระตุ้นให้กายหยาบนะคะอยากจะกินอะไรหวานหวานเพราะเขาจะกระตุ้นให้เราเนี่ยอยากจะกินอะไรก็ได้ที่ให้พลังงานสูงในเวลาอันสั้นอุ้ยเวลาหมดแล้วว่าอยากฟังต่อพิมพ์ฟังต่อ